ครับสวัสดีครับพบกับเพจ ดาบปุ๋ยการเกษตรนะครับ วันนี้นะฮะได้มีเวลา จะพามาเยี่ยมชมนะครับ สวนทุเรียนเรียนรู้นะครับ อยู่ที่ อำเภอแกลงประแสนี่เองนะครับ เป็นสวนที่เราได้ ทำการเรียนรู้ตั้งแต่เริ่มปลูกนะฮะจนเก็บผลผลิตนะครับนะ นี่เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับพันธุ์หมอนทองอายุเพียง 5 ปีกับอีกประมาณ 4 เดือนนะครับ นี่ก็ได้ใบที่ 3 แล้วนะฮะแต่สมบูรณ์มากๆเลยนะครับวันนี้เรามาสังเกตดูใบนะ ใบเนี่ยสมบูรณ์มากเลยในที่นี่นะครับเขาใช้ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์เคมีอินทรีย์พันธุ์นะครับแล้วก็ฮอร์โมนทางใบนะฮอร์โมนทางใบนะครับ ซึ่ง เมื่อปีที่แล้วเนี่ยได้ผลผลิตเนี่ยนะพอสมควรเลยนะครับแล้วปีนี้ก็น่าจะได้ทวีนะครับก็คือเพิ่มเป็น2 เท่านะครับดูใบครับใบเนี่ยใบใหญ่ใบหนาใบมันมากเลยนะครับนะยิ่งใช้ไปนะครับใบเนี่ยก็ยิ่งใหญ่นะฮะ ปีที่แล้วยังไม่เท่าไหร่ในใบแต่ปีนี้นะรู้สึกว่าทางใบเขียวนะใบเขียวใบใหญ่ใบหนาใบมันนะครับและที่สังเกตนะครับการทำ โคกดินหรือว่าการ เขาเรียกว่าทำโคกในการปลูกทุเรียนเนี่ยที่เนี่ยทำโคกใหญ่มากเลยนะผมสอบถามแล้วว่าเอ๊ะทำไมถึงทำโคกใหญ่นะฮะก็ปรากฏว่าถ้าเราทำโคกเล็กเนี่ยเวลาเราให้ปุ๋ยหรือว่าให้ธาตุอาหารต่างๆเนี่ยนะครับเพราะมันจะรากเนี่ยจะกินไม่ได้สมบูรณ์ถึง 100% เนื่องจากว่า รากฝอยหรือว่ารากขนเนี่ยนะที่มีหน้าที่ในการ ดูดธาตุอาหารหรือว่ากินธาตุอาหารต่างๆเนี่ย มันกินเขาเรียกว่า มันหากินทางตื้นนะครับมันไม่สามารถที่จะ ไปดูดอาหารได้อย่างรวดเร็วนะแต่ที่นี่นะครับเขาวางแผนได้ดีมากเลยไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำนะฮะ ระบบน้ำนะฮะไม่ว่าจะเป็นระยะห่างนะครับระยะห่างนะฮะแล้วก็การทำความสะอาดการตัดหญ้าต่างๆเนี่ยนะครับจะสังเกตได้ง่ายๆเลยครับว่าถ้าเขาใช้ปุ๋ยทั่วไปแล้วเนี่ยนะถ้าเป็นขี้ ปุ๋ยอย่างอื่นนะไม่ว่าจะเป็นมูลสัตว์อื่นนะ มันจะเกิดประเภทหญ้าพันธุ์ต่างๆเนี่ยที่แปลกปลอมมา มากมายเลยแต่ที่นี่ยิ่งใช้ยิ่งหญ้าไม่ขึ้นนะครับ ยิ่งใช้ยิ่งหญ้าไม่ขึ้นเพราะอะไรครับเพราะปุ๋ยอินทรีย์เคมีภัณฑ์เนี่ยนะครับ มันมีธาตุอาหารมันมีแมลงที่ตายแล้วก็คือ ขี้ค้างคาวนั่นแหละนะครับขี้ค้างคาวนะครับเม็ดหญ้าจะมาจากไหนครับเพราะค้างคาวชนิดเนี้ยเขาเรียกว่าค้างคาวกินแมลงนะฮะ กินแมลงไม่สามารถที่จะเอาเม็ดหญ้านะครับ เอามาปนกับขี้ได้ครับมันก็เลยทำให้อะไรครับ หญ้าไม่เกิดขึ้นใหม่นะครับ ไม่มีหญ้าประเภทใหม่ๆเกิดขึ้นเลย จะสังเกตง่าย ๆเลยครับนะฮะที่โคนต้นนะฮะเนี่ยนะครับ จะไม่มีหญ้าอื่นใดเลยครับ นอกจากหญ้าที่มันเคยขึ้นก็ขึ้นนะครับหญ้าแปลกปลอม ไม่เคยมีเลยนะครับทำให้เกษตรกรเนี่ยลดต้นทุนในการตัดหญ้านะครับลดต้นทุนในการตัดหญ้าดูใบสิครับนะฮะนะเพื่อนๆครับที่ทำ สวนนะครับ ทุเรียนนะฮะเป็นเมืองจันทบุรีเนี่ยทุเรียนขึ้นชื่อเลยนะถ้าใครทำได้ขนาดนี้นะใบหนาใบมันใบเขียวขนาดนี้นะบอกได้เลยว่าเรียกเสี่ยได้เลยนะครับ เรียกเสี่ยได้เลย แล้วก็ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรมากมายเลยนะครับ ควบคุมแมลงให้ได้นะควบคุมแมลงให้ได้อันดับแรกเลยนะควบคุมเชื้อรานะหลังจากนั้นปุ๊บสะสมอาหารให้ครบถ้วนนะฮอร์โมนทางใบนะปุ๋ยเม็ดทางดินนะเอาให้เต็มที่เลยนะครับ ให้เต็มที่เลย นะเดี๋ยวเรามาดูตอนช่วงที่ ออกดอกนะ ออกดอกกันทำยังไงผ่าดอกทำยังไงนะเดี๋ยวเรามาติดตามกันกับดาบปุ๋ยการเกษตรนะครับ ช่วงนี้ก็ขอ ให้เพื่อนๆได้ดูเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าอยากจะมาดูสวนจริงๆ ติดต่อดาบปุ๋ยได้นะครับ 0389 395 9924นะฮะดาบปุ๋ยจะพามานะครับไม่ต้องเสียค่าน้ำมันนะขอให้มีใจรักในการเกษตร แล้วก็ ลดละการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ แล้วก็ยาฆ่าหญ้านะครับ เพราะว่าไส้เดือนมันจะตาย แต่ที่นี่ไส้เดือนมากมากเลย เดินไปมีแต่ขุย มีแต่ขุยไส้เดือนเต็มไปหมดเลย ก็แสดงว่าพื้นที่เนี่ยอุดมสมบูรณ์ นะครับ แล้วก็วัดข้าวดินวัดมาแล้วเป็นกลางนะครับนะเป็นกลาง ก็แสดงว่าที่นี่ยังเป็นทรัพย์สินที่มีค่ามหาศาลนะครับ สมบูรณ์มากเลย นะฮะพี่น้องเพื่อนๆชาวภาคใต้นะไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพว่าภาคอีสานก็เดินทางมาดูสวนนี้กันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นสวนตัวอย่างและก็สวนเรียนรู้ของ พวกเรานะครับ ชาว JC ทุกท่านนะครับ เจ้าของสวนก็ยินดีที่จะต้อนรับพวกเราด้วยนะครับ ที่ประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ โอเคนะครับทริปนี้ก็เพียง ให้ดูคร่าวๆเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับ